วันตายที่แน่นอนมีจริงไหม ถาม วันตายที่แน่นอนมีจริงหรือไม่ เห็นหมอดูสามารถรู้ว่าชะตาถึงฆาตเมื่อใด อย่างเช่นดาราที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์หลายคน ก็โดนหมอดูทักมาก่อน อย่างนี้ถ้าว่าตามหลักกรรมวิบาก คือมีการตัดสินลงโทษประหารไว้แน่นอนกันทุกคนใช่ไหม และอยากทราบด้วยว่าการยืดอายุมีความเป็นไปได้จริงเพียงใด ตอบ ตามหลักโหราศาสตร์ คนส่วนใหญ่ไม่ได้มีชะตาถึงฆาตเมื่อนั่นเมื่อนี่อย่างแน่นอนหรอกครับ แต่จะมีคนกลุ่มหนึ่ง ที่สมัยอดีตชาติ เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตให้ตกตายก่อนอายุอันควรไว้มาก คนกลุ่มนี้จะมีช่วงเคราะห์หนักถึงเลือดถึงเนื้อ หรือมีสิทธิ์ถึงชีวิตได้ เวลาหมอดูเขาทำนาย เขาก็เสี่ยงทำนายเอาจากเกณฑ์เคราะห์หนัก อันเกิดจากกรรมประเภทนี้แหละ พวกที่มีความสามารถทางจิต อาจอย่างรู้และเห็นถนัดว่าใครจะตายเมื่อไหร่ ที่ไหน ออกหัวออกก้อยท่าใด โดยเฉพาะประเภทกำลังจะประสบอุบัติเหตุ ภายในสามวันเจ็ดวัน เนื่องจากวิบากกรรมของผู้กำลังจะตาย ได้กำหนดเวลาและวิธีตายไว้เรียบร้อย และสิ่งที่วิบากกำหนดไว้นั้น ก็เข้าไปกระทบจิตของผู้มีฌาน อย่างไรก็ตาม ถ้าผู้มีฌานคนเดียวกันนั้น พยายามส่องเล็งคนทั่วไป ก็ไม่อาจเห็นเวลาและวิธีตายได้ทุกคน เนื่องจากอายุของคนทั่วไป ปรับแปรไปตามบารมีทางทานและศีล ทั้งจากอดีตชาติร่วมกับชาติปัจจุบัน อย่างมากก็อาจแค่บอกว่า น่าจะตายสบายท่ามกลางญาติมิตร หรือคงตายทรมานอย่างเดียวดาย อะไรทำนองนี้ ฉะนั้นสำหรับหมอดูประเภทใช้จิต ใช้ตาทิพย์เนี่ยนะครับ ถ้าเขาทายอดีตและปัจจุบันของคุณถูกต้องแม่นยำเหมือนตาเห็น แล้วทักเกี่ยวกับวันตายของคุณ โดยไม่เรียกร้องให้เอาเงินทองมากองไว้กับเขา ก็เป็นไปได้ว่าเขาเห็นจริง ถึงเวลาคุณอาจตายตามวิธีที่เขาเห็นจากนิมิตจริงๆ จะว่าไปไม่ใช่เฉพาะพวกมีญาณเท่านั้น คนธรรมดาทั่วไปบางทีก็ฝันแม่นเกี่ยวกับความตายของคนใกล้ตัว เช่นเห็นแฟนจะโดนรถชน วันต่อมาก็โดนเข้าจริงๆ แต่ฝันแม่นชนิดเนี้ยมักเป็นอะไรแบบหนึ่งในพันหนึ่งในหมื่น คือเห็นกันพันครั้งหรือหมื่นหนจึงจะเกิดขึ้นจริงสักที แตกต่างจากผู้มีญาณที่ทักร้อยครั้ง ตรงร้อยครั้ง หรือเก้าสิบครั้ง และถ้ามีความอย่างรู้แบบพุทธจริงๆ ต้องอธิบายเชื่อมโยงได้ด้วยว่า ที่ต้องตายก่อนวัยอันควร เป็นเพราะกรรมใด ไม่ใช่เห็นแต่นิมิตแห้งๆภาพเดียว ส่วนพวกที่อาศัยวิชาโหราศาสตร์เข้ารหัสตัวเลขอย่างเดียวนั้น ที่จะทายถูกคงเป็นไปได้ยากครับ ขอให้รู้ไว้เถอะว่าการฟังหมอดูที่ยังต้องอาศัยตัวเลขในการทำนายนั้น คือการฟังคนคนหนึ่งที่มีความรู้เกี่ยวกับรหัสและการตีความรหัส หรือพูดอีกในหนึ่ง คือคุณไปนั่งฟังใครคนหนึ่ง คาดเดาว่าชีวิตคุณน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ โดยจิตเขาไม่มีความอย่างรู้ที่แน่นอนเอาเลย ว่าคำทำนายของตนเองแม่นยำเพียงใด และถ้าแม่นก็บอกไม่ถูกอีก ว่าเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นเพราะมีกรรมใดเป็นชนวนเหตุ หากคุณไปดูหมอแบบที่ยังเห็นเขาขีดเขียนตัวเลขก้มหน้าก้มตาทายมรณกรรมเอาจากตัวเลขล้วนๆแล้วล่ะก็ อย่าเพิ่งไปเชื่อจะดีกว่า เพราะแม้บางตำราและบางสำนัก พยายามผูกเลขหาสถิติโยงนู่นโยงนี่ จนได้ข้อสรุปว่ารหัสชะตาถึงคาดเป็นอย่างไร ก็ต้องทายแบบเหวี่ยงแหกันเป็นเดือนเป็นปี เช่นเขาอาจบอกว่า คุณไม่น่าจะอายุเกินเท่านั้นเท่านี้หรือเดือนนั้นเดือนนี้ ไม่อาจเจาะจงวันเวลาและท่าทางการตายของคุณได้เลย นอกจากการคิดค้นการเข้ารหัสวันตายแล้ว ก็มีการใช้วิชาเคล็ดลางบอกวิธีต่ออายุให้ด้วย คือถ้าอยากมีอายุยืนนานขึ้นกว่าอายุที่ถึงคาดจะต้องทำอย่างไร เอาเฉพาะศาสตร์ต่ออายุเนี่ย ถ้ามีอยู่จริง ก็แปลว่าคุณไม่มีวันตายที่แน่นอน ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำอะไรบางอย่างเป็นการแก้เคล็ด หรือขจัดปัดเป่าเคราะห์ร้ายขั้นสาหัส ให้ทุเลาเบาบางลงหรือไม่ แต่ส่วนใหญ่นะครับหมอดูตลาดตลาดที่ทำนายเคราะห์ร้ายบอกว่าจะตายเมื่อนั่นเมื่อนี่ มักออกแนวรับจ้างต่ออายุเสียมากกว่า คือถ้าคุณเอาเงินไปให้เขา เขาจะช่วยต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรให้ หรือจะจัดพิธีขอผัดผ่อนกับพญามัจจุราชให้ เหล่าสิบแปดมงกุฎพวกเนี้ย นิยมหากินกับความกลัวของผู้คน เพราะรู้ว่ามนุษย์รักตัวกลัวตาย ไม่กล้าเอาตัวเข้าไปท้าพิสูจน์ความตาย พอโดนทักว่าจะตายก็ไม่กล้าเสี่ยง สุดท้ายยอมเสียทรัพย์มากกว่าเสียชีวิตกันทั้งนั้น ถ้าเขาทายแล้วถึงเวลาคุณไม่ตายตามนัด พอคุณกลับไปเย้ยว่านี่ไง ยังหายใจอยู่เลย เขาก็อาจทวงบุญคุณเสียอีก โดยบอกว่าที่คุณรอดตายเพราะสงสาร เลยทำพิธีต่อชะตาให้ฟรีๆอะไรทำนองนั้น พวกนี้ดิ้นไปได้เรื่อยยิ่งกว่าปลาไหลครับ แต่หากคุณไปได้รับคำทำนายมาแบบที่เขารู้ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาหมด แล้วคุณเกิดความวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็สมมุติไว้ก่อนว่าเอาละฉันคงไปทำปาณาติบาตไว้จริงๆ ใกล้เวลาต้องถึงฆาตจริงๆสิ่งแรกที่ผมจะแนะนำคือ ให้เตรียมทำใจให้ผ่องใสเป็นกุศลเสมอ เพราะถ้าตายทั้งจิตเศร้าหมอง พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่ามีทุกขติเป็นที่หวังได้การคิดเล็กคิดน้อยกังวลไม่หยุดหย่อนนั่นแหละตัวดี ถ้าคุณต้องขาดใจตายอย่างฉับพลันทันด่วน ก็อาจได้เป็นผีเฝ้าศพตัวเองอยู่แถวแถวจุดที่ตายนั่นเอง คุณควรพิจารณาให้เกิดความหนักแน่นว่า คุณไม่ได้รู้วันตายด้วยตนเอง แต่รู้ผ่านลมปากของคนอื่น ไม่อาจมั่นใจได้เลยว่าเขารู้ชัวร์หรือมั่วเอาแต่จิตคุณตกความคิดฟุ้งกระเจิงเตลิดเปิดเปิงเสียแล้ว เมื่อเลิกคิดมากก็มาพูดถึงการต่ออายุ เพื่อเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอายุกันจริงๆ ก่อนอื่นขอให้มองว่า กายนี้มีอายุไขของมัน ซึ่งถ้าอาศัยกรรมเก่าแบบปกติ ชนิดที่ไม่ได้ทำปาณาติบาตแรงๆไว้ในชาติใกล้ ก็ต้องบอกว่าอายุไขเฉลี่ยของคนยุคปัจจุบัน อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบปี บวกลบกว่านั้นไม่มาก การจะทำให้อายุยืดออกไปเกินเจ็ดสิบปี ที่เห็นเห็นก็คือ ต้องบริหารร่างกายอย่างสม่ำเสมอ บริโภคอาหารอย่างมีสมดุล ตลอดจนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดโปร่งปราศจากมลพิษ หรือมีมลพิษน้อยที่สุด คือเป็นผู้หลีกเลี่ยงการสะสมพิษเข้าร่างกาย ทั้งวิธีกิน วิธีหายใจ และวิธีสัมผัสแตะต้อง นอกจากบำรุงร่างกายให้แข็งแรงแล้ว ก็ต้องพูดกันเรื่องของจิตใจด้วย ขอให้ทราบว่าจิตมีส่วนรับผิดชอบกับการต่ออายุได้มากเท่า หรืออาจจะมากกว่าการบำรุงร่างกายตามปกติซะอีก ขอให้มองว่ามีกรณีตัวอย่างให้เห็นจากทั่วโลกทุกวัน คนใกล้ตายหลายคน ยังสามารถทนอยู่ต่ออย่างเหลือเชื่อ บางทีเป็นวัน หรือกรณีน่าทึ่งหน่อยก็เป็นเดือนเป็นปี ทั้งที่กายไม่ไหวแล้ว หมอส่ายหน้ากันหมดแล้ว กายอยู่ไม่ได้ และอะไรทำให้อยู่ได้ ถ้าไม่ใช่กำลังใจ ความจริงก็คือ ถ้าคนเรามีกำลังจิตดีพอ ก็ต่ออายุออกไปได้เพื่อภารกิจ เพื่อธุระสำคัญ หรือเพื่อบอกกล่าวล่ำลา ซึ่งไม่ต้องถึงขั้นเป็นผู้วิเศษอะไร แม้แต่คนธรรมดาก็เป็นตัวอย่างให้เห็นมามาก ยกตัวอย่างเช่น ทหารกรีกใจถึงผู้หนึ่ง ซึ่งมีชีวิตอยู่เมื่อเกือบ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ก็ใช้พลังกายและพลังจิตทั้งหมดของเขาในการวิ่งยาวเท้าเปล่าเป็นระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร ตั้งต้นจากเมืองมาราธอนมาถึงเมืองเอเธน เพียงเพื่อรายงานข่าวว่า กองทัพกรีกกำชัยชนะเหนือกองทัพเปอร์เซียนได้สำเร็จแล้ว หลังจากบอกข่าวจบตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ทหารในนั้นก็ล้มลงตายทันที เพราะวิ่งด่วนแบบไม่พักเหนื่อยมายาวเกินไป และนั่นก็สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆร่างกายของเขาหมดสภาพไปก่อนหน้านั้นแล้ว ที่ยังอยู่ต่อจนถึงจุดหมายปลายทาง ก็ด้วยอำนาจความตั้งใจจะบอกข่าวให้ได้โดยแท้ นี่เป็นที่มาของการวิ่งมาราธอนระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร จนกระทั่งทุกวันนี้ เพียงแต่วิ่งช้าๆ ไม่ใช่วิ่งเร็วแบบทหารบอกข่าว มิฉะนั้นคงมีคนขาดใจตายทุกครั้งที่แข่งมาราธอน ก็คนทั่วไปยังใช้กำลังจิตรักษาอายุของตนได้ ผู้ทรงฌานที่บริสุทธิ์จากกิเลส ยิ่งต้องทำได้มากกว่านั้น ดังเช่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อพระองค์มีพระชนมายุได้เกือบแปดสิบชันษา ก็ทรงประชวรอย่างหนัก เกิดทุกขเวทนาอย่างร้ายแรง ถึงขั้นใกล้เสด็จดับขันธ์ แต่แม้กระนั้น พระผู้มีพระภาคก็ทรงมีสติสัมปชัญญะ มีความอดกลั้น ไม่ยอมละขันไปตามสภาพ ด้วยทรงดำริว่าการที่ท่านจะไม่อำลาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเสียก่อนนั้น มิใช่สิ่งสมควรแก่พุทธวิสัย พระพุทธองค์อาศัยกำลังพระทัย เพียรขับไล่อาพาธเพื่อดำรงชีวิตสังขารให้อยู่ต่ออีกระยะหนึ่ง ซึ่งตามคัมภีร์ในมหาปรินิพพานสูตรระบุไว้อย่างชัดเจน ว่าเมื่ออาการอาพาธสงบลง ท่านก็ตรัสกับพระอานนท์ผู้อุปถากรับใช้ มีใจความคือ เกวียนเก่ายังใช้ได้ก็เพราะซ่อมแซมด้วยไม้ไผ่ แม้ฉันใดกายของพระองค์ก็ฉันนั้น ยังเป็นไปได้เพราะอาศัยเจโตสมาธิอันไม่มีนิมิต ระงับทุกขเวทนาทางกายบางอย่าง ให้สงบลง พระวรกายจึงผาสุกอยู่ได้ หมายถึงคือดำรงสภาพแห่งชีวิตต่อได้ โดยไม่แตกดับไปเสียในระหว่างแห่งการใช้สมาธิข่มไว้นั้น วันต่อมาพระพุทธเจ้าทรงตรัสเป็นการบอกใบ้ให้พระอานนท์ทราบอีก ว่าถ้าเจริญอิทธิบาทสี่โดยอาศัยเจโตสมาธิให้มากแล้ว หากปรารถนาก็สามารถดำรงอยู่ได้ตลอดกัปหรือเกินกว่ากัป ซึ่งก็เอาเป็นง่ายๆว่า ถ้าพระอานนท์ทูลอาราธนาให้พระพุทธองค์ทรงเจริญอิทธิบาทสี่รักษาพระชนชีพเพื่ออนุเคราะห์โลก พระพุทธองค์ก็จะทรงมีพระชนเท่ากับอายุกัปของคนสมัยนั้น คือหนึ่งร้อยปี หรือมากกว่าหนึ่งร้อยปี แต่เนื่องจากพระอานนท์มิได้กราบทูลขออาราธนาใดๆ พระพุทธองค์จึงทรงปลงอายุสังขาร ปล่อยให้พระกรัชกายดับลงในวันที่มีพระชนมายุเต็มแปดสิบชันษาพอดีนั่นเอง เท่าที่ผมทราบก็มีพระไทยหลายรูปทำได้อย่างนั้นจริงๆ คือกายของท่านที่หมอบอกว่าเตรียมใจรับการสูญเสียได้แล้ว แต่พวกท่านก็ยังอยู่ต่อ โดยใช้อำนาจจิตเลี้ยงหัวใจและส่วนสำคัญต่างๆไว้ เพราะเห็นประโยชน์ที่ท่านยังช่วยพระศาสนา หรือจำเป็นต้องสั่งเสียธุระการงานของสงฆ์ หรือเห็นสมควรมรณภาพในที่เหมาะเพื่อเป็นมงคลทางความรู้สึกแก่ญาติโยม แค่ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการใช้พลังจิตต่ออายุ ก็เป็นอันยืนยันได้ระดับหนึ่ง ว่าวันตายแน่ๆนอนๆตามอายุไขหรือกรรมเก่านั้น ไม่จริงเสมอไป หากมีปัจจัยแทรกแซงซ่อมเสริม ทางพุทธเราก็ยอมรับว่าเป็นไปได้ที่จะยืดอายุออกไปอีก ส่วนจะยืดได้น้อยหรือได้มาก ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดมีอุปเทวิธีเอาชนะความตายแตกต่างกันเพียงใด มากล่าวถึงคนธรรมดาที่ไม่มีกำลังจิตมากพอจะยืดอายุออกไป ก็ต้องอาศัยกรรมขาวเป็นตัวกำหนดชี้ชะตากันท่าเดียว เนื่องจากชีวิตมนุษย์ทั้งแท่งนี้ จัดเป็นวิบากฝ่ายขาว คือเป็นผลของบุญไม่ใช่ผลของบาป ฉะนั้น ถ้าจะรักษาไว้หรือยืดให้นานออกไป ก็ต้องอาศัยแต่กรรมสีเดียวกันท่าเดียว ไม่มีใครยืดอายุออกไปได้ด้วยกรรมดำ ซึ่งจริงๆมีศาสตร์ลึกลับในทางมืดหลายแบบ ที่ทำให้วิญญาณยังครองร่างได้ หรือออกจากร่างแล้วกลับมาครองใหม่ แต่จะไม่ใช่มนุษย์เต็มร้อยอีกต่อไป เพราะต้องอาศัยเครื่องหล่อเลี้ยงอันเป็นพลังสกปรก และทำให้ร่างกายกับความรู้สึกนึกคิดไม่เป็นสุขเยี่ยงมนุษย์ธรรมดา กรรมขาวที่มีอานุภาพต่ออายุออกไป เห็นชัดที่สุดคือ การไถ่ชีวิตหรือปล่อยสัตว์ เพราะการปล่อยสัตว์เป็นการเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของสิ่งมีชีวิตอื่น จากการต้องแตกดับให้อยู่รอดต่อไปในอัตภาพเดิม พลังชีวิตของสัตว์ที่รอดตาย ย่อมย้อนกลับมาเสริมพลังชีวิตให้แก่ผู้ปล่อยอย่างรวดเร็วเป็นธรรมดา อาจทำให้สุขภาพดีขึ้น หรือทำให้อายุยืนขึ้น การปล่อยสัตว์แบบคนไทยที่ช่วยสัตว์กำลังจะถูกฆ่า กับทั้งนำไปปล่อยให้อยู่รอดปลอดภัยนั้น มีความหมายให้สัตว์ไม่ต้องได้รับความทรมานอีกด้วย การช่วยเช่นนี้ ย่อมมีผลย้อนกลับมาสนองคุณ ให้บรรเทาความทรมานทางกายลง จากที่วิบากเดิม ให้ผลเต็มร้อยก็ลดลงตามส่วน การปล่อยสัตว์จึงเป็นที่นิยมแนะนำกันในหมู่คนเจ็บไข้ได้ป่วย ประเภทภูมิแพ้ หรือประเภทที่รักษาโดยแพทย์แผนปัจจุบันไม่หายขาด ผมทราบจากคำให้การของผู้ป่วยด้วยโรคอันเกิดจากวิบากกรรมหลายคน ที่แพทย์อธิบายด้วยหลักเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ว่า เหตุใดจึงป่วยแบบนั้น เมื่อคนป่วยเหล่านี้ให้ทานโดยการต่อชีวิตสัตว์เป็นพันเป็นหมื่น ในช่วงเวลาแรมเดือนแรมปี สุขภาพก็ดีขึ้นได้จริงๆ ทั้งที่รอแร่เหมือนไม่แน่ว่าจะรอด ก็กลายเป็นกลับแข็งแรง ฟื้นคืนจนเกือบปกติได้อีก นอกจากกรรมอันเกี่ยวข้องกับชีวิตและความเป็นความตายโดยตรงแล้ว ยังมีกรณีอื่น ทั้งฝ่ายย่ออายุและยืดอายุ เท่าที่ผมเห็นมา บางคนที่เสเพลใช้ร่างกายไม่บรรยะบรรยัง ทั้งเรื่องกินและเรื่องกาม ทั้งเรื่องอบายมุขและเหล้าบุหรี่ เขามีเกณฑ์ถึงฆาตในช่วงกลางคน แต่พอกลับใจลดลดเลิกเลิกอบายมุข หันมาสนใจธรรมะจริงจัง จนจิตใจผ่องใสขึ้น ก็เข้าทางชะตากรรมสายใหม่ คือตัวเลขทางโหราศาสตร์จะบอกเลยนะครับ ว่าถ้ามั่วอบายมุขมากๆ มีสิทธิ์ตายอายุเท่านั้นเท่านี้ แต่ถ้าสนใจธรรมะจริงจัง อายุจะยืนขึ้นอีกนาน ที่เป็นเช่นนั้น เพราะพวกนี้มีปัจจัยเก่าจากอดีตชาติคอยจ้องให้ผลอยู่ เงื่อนไขคือ ถ้าคิดเอาดีทางธรรมะ ก็มีสิทธิ์ใช้ร่างของมนุษย์ประกอบบุญต่อ เพราะถ้าสิ้นชีวิตไปซะก่อน ก็จะหมดโอกาสทำบุญต่อบุญให้สมตัวเสียก่อนตาย ต้องกล่าวหมายเหตุไว้ด้วยว่าไม่เสมอไปนะครับ ที่ตั้งใจดีเข้าทางธรรมะ แล้วจะยืดอายุให้ยืนต่อได้นานๆ แต่เท่าที่เห็นจริงๆ คือถ้าตั้งใจปฏิบัติธรรมจริงๆ บุญก็จะเปิดโอกาสให้ปฏิบัติเอาดีติดตัวไปบ้าง แทนที่จะตายเลย ก็ยืดออกไปหลายเดือนหรือหลายปี นี่ก็อยากฝากไว้ด้วย ว่าถ้าคนไทยจำนวนมากหันมาเอาดีทางธรรมะ ตั้งใจรักษาศีลเจริญสติตามแนววิธีที่ถูกต้อง วิบัติภัยที่ต้องเกิดขึ้นก็จะแผ่วลง ธรรมชาติจะเปิดทางให้เอาดีติดตัวกันต่อไป การเกิดอาเพศระดับประเทศ การให้รัฐบาลไถ่ชีวิตโคกระบือเพียงวันละไม่กี่ตัว ไม่อาจช่วยให้อะไรอะไรดีขึ้นสักแค่ไหนหรอกครับ ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมกันทั้งประเทศ ถึงจะได้ผลจริง ส่วนอีกพวกหนึ่งจะกลับกันเป็นตรงข้ามนะครับ หลายรายเลยที่เคยมีบุญเก่า เช่นเคยเป็นแพทย์ช่วยรักษาคนให้รอดตายและหายเจ็บ หรือถวายทานเป็นหยูกยาแด่ภิกษุสามเณรไว้ จึงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาก มีความผ่องใสมาก แต่ประมาทในการใช้ชีวิต พอมาถึงช่วงกลางคน คือประมาณสี่สิบแล้วยังไม่เปลี่ยนใจ ยังตั้งหน้าตั้งตาทำเรื่องมัวเมาไม่เลิก แทนที่จะอยู่ถึงอายุไขเดิม ก็ถูกตัดรอนชีวิตลงด้วยกรรมชั่วและความประมาทมัวเมา นี่ก็เป็นเยี่ยงอย่างว่าบาปที่พอกพูนมากแล้ว จะไม่เป็นตัวช่วยรักษาของดีอย่างร่างกายมนุษย์ไว้ให้ใช้สอยนานนัก ยิ่งพอกบาปมากก็ยิ่งเร่งให้สิ้นสุดการใช้งานเร็วขึ้น จากที่กล่าวมาทั้งหมดก็น่าคิดนะครับ หากวิธียืดอายุคือการทำตัวดีๆ พวกคุณหลายคนก็อาจยืดอายุของตนเองออกไปเรียบร้อยโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว แค่เพียงเข้าใจและศรัทธากรรมวิบาก มีความละอายต่อบาป มีความกระตือรือร้นในบุญ เท่านี้ก็เกิดความสว่าง ขยายเวลามีชีวิตได้แล้ว อยากย้ำฝากเป็นการทิ้งท้ายไว้ด้วย ว่าการไปดูหมอ ก็คือการไปฟังความรู้ ไปฟังการตีความ ผสมการคาดเดาของคนคนหนึ่ง ซึ่งอาจไม่รู้เลยว่า ตัวเองตกมาอยู่ภายใต้อิทธิพลของรหัสดวงดาวต่างๆได้อย่างไร เมื่อไม่รู้ว่าฤกษ์เกิดและฤกษ์ตายเป็นไปตามเก่าของแต่ละคน ก็ย่อมบอกไม่ถูกว่าจะทำกรรมใหม่ให้อะไรอะไรดีขึ้นได้อย่างไร คำทำนายจะแม่นหรือไม่แม่นไม่รู้ รู้แต่ว่าคำแนะนำย่อมไม่เป็นไปเพื่อปัญญาอันชอบแน่ๆครับ